แม่ก็ไม่ให้นะที
อันนี้ได้ยัง
ซื้อเลย
น้องว่าให้ น้องว่าให้สีน้ำจะเอาอะไร สีอะไรมาให้หมดเลย
เอาไอเนี่ยเอาว่ะมันชื่ออะไรนะ คอมิกเหรอ
โอปิกเหรอ
โอปิก
เอาวางไว้นั่นแหละ
ฮะ
ใส่ถุงก็ได้เลยถุง
จากเรา
เอาว่าผู้สีเลยนะเอาทุกสี
สี ของขวัญวันเกิดปีนี้ไงของขวัญวันเกิด
เราเรียนจบมาแล้ว ไม่ไหวอ่ะก็ไม่เรียนถาปัดเพราะอีเนี่ยไม่ไหวอ่ะ เราต้องซื้อ MacBook อะไรอีกอ่ะก็ไม่รู้อ่ะก็ตอนนั้นเราไม่รู้อ่ะมีคนบอกให้ซื้อ
ดีแล้วอย่าเรียนเลย
ก็ไปติวไว้นี่ไปติวถาปัดเบบทีนแล้วมันก็ใช้
สีสามแล้วเมื่อคืนอย่างเงี้ย
แพงไป
แบกลงมา จริง ขาปัดขาปัด
แม่
โตขึ้นน้องว่าจะออกแบบบ้านนอนตีสามมาประมาณห้าวันแล้ว โตขึ้นโตแล้วเนี่ย
ร้อยห้าสิบ
ขนม
เดี๋ยวพี่
ตายละ นอนดูโทรทัศน์หนังเพลินแล้วเนี่ย
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกจากห้องละ
ออกออกจากห้องแต่ไม่ต้องซื้ออะไรกินแล้ว
ไอ้จักคือไปเลยเหรอ
น้ำได้แต่ของจัง
ไง
ไปเรียนเก็บสลัก
คืออะไรอ่ะชินจัง
จริงจัง ที่ต่างจังหวัดไม่มีขายเลยนะ วะ
เอาไหม
แต่ประทังชีวิตได้
อยากกินแบบซี่อ่ะเราก็อยากกินแบบซี่อ่ะกินทุกอย่างอ่ะพี่ กินบ้างดิเดี๋ยวนะไม่ทำได้
โอ้ยคอแห้งอยากกินน้
ใครเซ็นพี่เป้เซ็น
น้ำ
ใครเซ็น ว่าเซ็น พี่ว่าเขาได้ว่าสักแบบ
น้ำเลือด
ไม่รู้ไม่ไม่นานเท่าไหร่หรอกแล้วแต่อารมณ์หนูอยากอยู่
โอ้โห
ก็กลับสักสามทุ่มมาลูก
ได้หรอ
ไหนๆพี่ก็หนีออกมาแล้ว
อันนี้ให้พี่ข้าว ให้พี่ข้าวจะไปจี้ปุ่ม วันนั้นน่ะ พี่ข้าวก็โชคดีเจอเราแล้วเดี๋ยวเดียวแล้วเราก็เลยไปเที่ยวเขมรกันแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมา ได้ เราจะไม่บอกใครว่าเราหนีไปเที่ยวด้วยกันแป๊บนึง
เออ
ขอให้พี่ข้าว
ข้าวคงไม่ลืมแน่
ข้าวเขาจะคิดถึง เดี๋ยวเขาไปญี่ปุ่น เราเจอกันถ้าเขาไปญี่ปุ่นแล้วเขาบอกนะใช่ปะ อย่าลืมเลี้ยงแซลมอนด้วยวันนั้นนะเขาเห็นน้องมุกไปเที่ยวญี่ปุ่นอ่ะแล้วก็มีแซลมอนทั้งถาดเลยถาดเท่าตัวหินอ่อนเลยอ่ะเขาอยากไปแบบนั้นอ่ะ พี่เขาไปหามานะ บาย safe ไปฮะ
ขอรูปเซลฟี่
Slow motion ตาดาดา
บอกน้ำน้ำหน่อยผมมีกินชาบู
ออกมาก็ตามหาพี่ได้ที่ชาบู
คือหนูต้องเดินไปหาทุกคนที่ร้านชาบูใช่ปะ ต้องมีใครหนีไปเที่ยวสยามแน่ๆเลย
น้ำ
โอ้ยนาน
ถ้าน้ำอิ่มแล้วน้ำไม่กินอยู่แล้วชาบูอ่ะ
มันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้หนูหนีไปเที่ยวสยามดีกว่า มันไม่อยากกลับบ้านเลยอ่ะ
กลัวกลับไม่ทันได้เดี๋ยวออย
อ๋อ
เสร็จซะด้วย
วันเนี้ย
เมื่อวันก่อนโทรศัพท์แฮงไว้หน้าจอแบบ อันนี้ไม่ได้ตกใจนึกว่าเกี่ยวกับอันนี้เลยแบบฟึบ
มีใครติ่งกุ๊กไก่ไหมอ่ะ
เยอะเลยเป็น
ลากเลย ลากลอกออกแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ไง
มีหน้าล่ะไม่สวยเลย เออสวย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  มีใครติ่งกุ๊กไก่ไหมอ่ะ กุ๊กไก่อ่ะมีใครไปตามกุ๊กไก่ฝากบอกด้วยนะว่าเราชอบน่ารักมากเลย
ใคร
ฮะ กุ๊กไก่มาลีมาลีเราดูตั้งแต่มาลี
มารีเพื่อนรัก
น่ารัก
มารีเพื่อนรัก
น่ารักมากเลยอ่ะ
ไปพวกเราไปติ่งคนอื่นกัน
ได้อยู่ไม่มีไม่มี
ออกป่ะไม่ออกอีกอีกด้านหนึ่งออกป่ะมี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 ป่ะอีกด้านหนึ่งออกป่ะ ไม่มีป่ะ
มาลืมบอกกุ๊กไก่ด้วยว่าเราชอบ
พวกหนุ่งหนิงมีแน่นอนของหนิงอ่ะ
เฮ้ยหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงมีมีป่ะอันนี้มันไม่ออก
ล้านเปอร์เซ็นต์
ลุงหนิงมีกระทั่งกางเกงในสำรองอะค่ะ
เอามาให้น้ำเหรอ
มีทุกอย่าง
กางเกงในกระดาษ
เป็นกางเกงในกระดาษ
วันนั้นมันยังเซ็นออก
นี่กางเกงในกระดาษให้หน่อย
ขอบคุณครับ เฮ้ย
มีทุกอย่าง
น้ำน้ำใส่ชื่อพี่เขาให้ด้วย
พี่หนึ่งอ๋อ หนูยังมองว่าพีหนึ่งอยู่เลย
โอ้ให้เซ็นวันที่หกได้
ไม่ได้หรอกคนเยอะ
นั่นว่าแล้ว
จริงๆงานแบบนั้นนะพี่ไม่ค่อยอยากไปคนเยอะแต่พี่
แต่มันเป็นงานครบไง
ไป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 
พรุ่งนี้ก็ไปใช่ไหมวันนี้ก็ไปใช่ไหม
เออแต่ วันนี้ไม่ได้พูดว่าจะไป
เอางั้นไปพรุ่งนี้ โอเค
พรุ่งนี้ไปไหนวะ
วันนี้ฉันหนีฉันบอกว่า ฉันบอกเจ้านายว่าอยู่ร้านกาแฟกันนะอย่าไปหาเพื่อนแป๊บนึง
ไม่มีอะไรไม่รู้ ไม่มีอะไรวะ
พรุ่งนี้ไปสนาม
ปาพรุ่งนี้จะไปส่งข้าวสนามบิน ไม่เกี่ยวกับน้อง
อ๋อที่มานี่ไม่ได้มาหาหนูใช่ไหม
ๆมาหาใครอ่ะ
ก็ขึ้นมาจากต่างจังหวัดอะ
ยังไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้ไปเลย
จริงเหรอแล้วใส่ลายดอกเชียว
อ้าวแล้วอยู่กรุงเทพใส่ลายดอกไม่ได้หรือ
ไม่ได้ น็อกน็อก
เขาขอคิดป่ะ
เฮ้ยเด็กผู้ชาย
รอน้ำมันตรงเซ็นก่อน
เด็กวัยรุ่นสมัยนี้ไม่มีหล่อๆเลยบ้าเอ้ย
หล่อๆเขาไปเจม
มั่วเราเจอผู้ชายคนหนึ่งมีหนวดกล้ามปูเลยอ่ะ
หนวดกล้ามปู
กำลังถ่ายคลิปตัวเองกับโพนี่อยู่
หนวดกล้ามปูเป็นไงอ่ะ
หนวดกล้ามปูเป็นยังไง
ไม่ไหวอะ
ใหญ่ๆไง หนวดกล้ามปู
ไม่ไหวเขาใส่เขาแบบ
มีหนวดแล้วก็กล้ามปูคือพวกมัดกล้าม
อ๋อหนวดกล้ามปู
อ๋อ
ไง
แล้วเขาถือตุ๊กตาที่มันเป็นม้าหางเฟอร์เวอร์เวอร์ตุ๊กตาโพนี่อ่ะ
โอเค
ไม่เข้ากับตัว
คือไม่ไหวบ้าขนาดหนูเป็นผู้หญิงหนูยังไม่เล่นเลยอ่ะเขาต้องไม่เล่นมาเกินไปอ่ะ
สามเก้าและสี่สิบ เออ เนาะอะไรก็คล้ายกันไปหมด
อะไรหรอ
อะไรสามเก้าและสี่สิบกิโลพี่
ไซส์รองเท้าไง บางทีก็ใส่สามเก้าบางทีก็ใส่สี่สิบ
หนูอะเหรอ
ไม่พูดถึงอะไรไซส์รองเท้าเวลาเขาตีเออไซส์สามเก้าไซส์สี่สิบมองอะไร
ขอลายเซ็น
สามเก้าก็ได้สามเก้าและสี่สิบไง
ขอลายเซ็น อ๋อ นึกว่าขอลายเซ็นเรา
ขอลายเซ็นพี่ซันเหรอคะ
คิว
จะขออะไร
ขา
เขาขอคลิป
ฟี่ อันนี้รูป อันนี้คลิปอ๋อ
เหรอ อันนี้คลิปเหรอ
อันนี้คลิป อันนี้รูป
เหรอเขาบอกเหรอ
ก็เนี่ยเมื่อกี้ใครส่ง
จิ๊บ ใครนะ จิ๊บ
อ๋อจิ๊บ
จิ๊บิจิ๊บิ
จิ๊บฟังเป็นคลิป
จิบิต้องมีความลับอยู่ในเครื่องแน่ๆ
เออไหนไหน
โอ้วันนั้นกำลังจะสืบความลับเลย
ไหน
มี
ไอ้เจ้าลินรีบกลับบ้านเลยยังไม่ทันได้รู้อะไรเลย
จิบิไม่รอดแล้ว
ใครใครใคร
มีความลับอะไรอยู่ในเครื่องแน่ๆเลยจิบิ
ไม่มันล็อกเรียบร้อยแล้วเครื่องอ่ะมันรีบมองเลยพี่เครื่องมันล็อกแล้วว่าถ่ายแบบ
เดี๋ยวรีบกั้นเลย
เฮ้ยไอ้
น้ำพ้น
น้องกลุ่มนี้มาจากไอ้โรงเรียนอะไรนะคอนแวนต์ปะเซนโยที่พี่ไปเจอที่เราไปเจอกันที่นี่ปะคอมเพล็กซ์อะทำไมเด็กโรงเรียนนี้รู้จักเราเยอะจังเลยอะ
โอ้ยก็นี่ไงบัวกระจาย
ก็มันขยายไงขยายขยายวงอ่ะ ยังไงเราเข้าไปโปรโมทไง
เหมือนแบบเจอเด็กทุกชั้นแล้วทุกชั้นรู้จักเราทุกคนเลยอะฉันเป็นกลุ่มเป้าหมายแกเป็นกลุ่มเป้าหมายฉันสินะพวกเด็กผู้หญิงทั้งหลาย
โอ้โรงเรียนหญิงล้วน
มาเร็วๆเดี๋ยวพี่จะไปหดต่อตอนนี้เว็บล่มอยู่
อาหนัว
ไว้งั้นแหละ เดี๋ยวเก็บให้
เดี๋ยวเก็บให้
เดี๋ยวเก็บให้ นี่เดี๋ยวกลับไปกินอีกป่ะ
ไอ้ตานะ ตานะ
กินไม่ไหวแล้วนะ
พี่ก็บอกเหมือนกันว่าทำไม
โอ้ยขอโทษเออ
ไม่ต้องเก็บเดี๋ยวพี่เก็บเองอะหนูถ่ายรูปเซลฟี่เถอะเดี๋ยวหนูเข้าไปแล้วอะ
อันนี้มีใครอยากกินน้ำเกวีไหม
ไม่ถึงห้าเดียว
อุ้ยอะไรเนี่ย
ปี
แจกโทรศัพท์อีกแก
อะไรของพี่ปี
อันนี้ของจิบี้ที่มีความลับอยู่
นั่นไง
อย่างนั้นรอก่อนนะ
เอาไว้ที่หลัง
จิบี้รหัสอะไรอ่ะ
รหัสรหัส
รหัสอะไร รหัสอะไร
รหัส
รู้กันหมดแล้วเนี่ยเราออกคลิป
อะไรนะคุณ
ศูนย์สามศูนย์เจ็ด
อ่า
สามศูนย์เจ็ด
รู้กันหมดแล้วเนี่ยรู้กันหมดทั้งประเทศแล้ว
เฮ้ยกันไว้ดิกันไว้ดิ เออ
แต่พี่
กันไว้ดิ
จิบี้ห้ามดูอะไรถ่ายรูปโปตัวเองไว้เปล่าจะได้ไม่เปิด
เขาต้องแบบมีฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมีรูปผู้ชายด้วยอ่ะ
เอา
ชีบี้ชีบี้มีแต่รูปเขา
ไม่ให้เลื่อนไปเจอลูก
ด่าด่า
ดานาด
ต่อท้ายหน่อย ต่อไว้ตรงนี้แหละ ตั้งสูงเดี๋ยวมันร่วง
ตัวก็ตัวใครตัวมัน
ทำของเขาร่วงอีก
ำเฮ้ ไม่มีอะไรเลยมีแต่หน้าตัวเอง
เอา โทรศัพท์เขา หน้าตัวเองคือหน้าน้ำหรือเปล่า
น้ำใส่แล้ว
ใช่หน้าหนูเองเนี่ยแหละ
เออหน้าตัวเอง
อ่าทวีตนะของ
ได้ทุกคน
นั่นแหละของสำคัญนะทวีตอ่ะ
ได้ทุกคน
ไม่เป็นไรพี่ตั๊กอยู่ข้างบนได้ยินแต่เสียง แต่ไม่เป็นไรเสียงพี่โค้ชกบให้เรา
หันขวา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 
สวัสดีค่ะสวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ หนูน้ำ เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ
ไม่มีใครหน้าตาดีเลยบ้าจริง
ไม่เขาชะโงกมองหนู
ไง
อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร
เขามองหนูหันไปเลยหนูหันไปมองเขาหน่อยอยากเห็นหน้าหนู
เขาอยากรู้ว่าเป็นใคร
ไฮ เอ้าเก่งเพื่อนอะไรแล้วนะตัวแสบ
อ๋อใส่ครั้งที่แล้วค่ะ
ฟัง
ใช่เลยแบบว่าถอดแล้วก็แขวนไว้อ่ะ
แต่ว่าจะไม่
ไม่มันเปลืองไง
ทำไมล่ะ
รูปโปรโมท
น่ารัก ฮะ สี่โมงแต่ว่าเดี๋ยวให้จัดไปก่อนก็ได้ นี่อุตส่าห์มาก่อนรู้เปล่าเขาบอกว่าสี่โมง
รู้
จ้า
ใช่แต่เราได้ยินว่าเนี่ยเดี๋ยวมีคนมาถึงเรามาบ่นว่าเรามาช้าอะไรอย่างเงี้ย
ปกติเป็น
เจ๊ถ่าย
ใครใครหรอ
เชอรี่ เชอรี่ เชอรี่ใจร้ายอ่ะ
เชอรี่เชอรี่เก็บรายละเอียดทอล์กโชว์อยู่
ใช่
พี่โพสขาอย่าลืมติดแท็กนะ
ไม่แท็ก
ใช่เหรอ
จะเลี้ยงพี่เหรอขอบคุณมากเลยเงินเดือนยังไม่ออก
น้ำคนสวยไง
ไม่แท็กไม่แท็ก
เลยเนี่ย เดือนนี้ก็ไม่เดือนหน้าก็ไม่ได้เงินเดือนด้วย
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะพี่โพส
ไม่ลื
ออกแป๊บนึงค่ะออกเขายังกดดันหนูอยู่
มลืมได้ยังไง
sorry
ลืมก็สองคนไหมล่ะทวินเลยไหมล่ะ ฉันจะลืมได้ยังไงบ้าเหรอ
ค่ะค่ะ
ทริป
โอ้ยหัวแดงแจ๋เลย
ทริปนี้เป็นอะไรที่แบบว่าทรมานมากตั้งแต่จองตั้งแต่หาเงินตั้งแต่ว่าต้องต้องหนีเจ้านายไปเที่ยวอ่ะบ้าชิบหายเลย
ไม่มีปัญหาในการจอง
เกลียดชีวิตตัวเองมากเลยตอนเนี้ย
เออไม่ได้ไปไง
ไปเมื่อไหร่
เลยไม่ได้ฟรี
ไม่รู้อ่ะเขาเตรียมของให้พี่แล้วแหละก็รออยู่เขาจะไปออสเตรเลีย
เฮ้ยทำไมกล้องมันหลอกลวง
ดูดูดูจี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  วันนี้น้องจีเราใส่ชุดนักศึกษามาเลย
ไม่รู้ ชุดนักศึกษาเขาใส่กางเกง ลอยๆอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แต่เครื่องยัง
เสร็จแล้วของพี่จีบี
สรุปแล้วเอาคลิปหรือเอารูป
ถ่ายแล้ว
อันนี้ของใครอ่ะ
ถ่ายแล้ว
รหัสไลน์
รหัสรหัส
<laughs> เยี่ยว เยี่ยว
โทรศัพท์
ฉันทำทรงอุ้ยแกมีเกมแมวด้วยอ่ะ
โทรศัพท์นี่ไม่สามารถได้เลยนะ นิ่งดิ
มันเล่นเกมของเขาไปอีก
เฮ้ยไม่มีแมวเลยว่ะ
ไม่ได้ให้อาหาร
เฮ้ย มันเหมือนมีแมวฟาโรห์มาด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะมีแมวชื่อน้ำด้วย
ไหนหน้ามันอ่ะไหนหลบทำไมปิดเสียงอยู่ ปิดเสียงอยู่
ชื่อแหนมหรือเปล่า
ใครอ่ะ
นิมนต์
ใครอ่ะไม่
นิมนต์
อายไหมเนี่ย
มันถ่ายใครก็ไม่รู้
มันไม่มีอะไรให้อายแล้วใช่ไหม มีอะไรอ่ะ
เออ
เอามีโชว์สองนิ้ว
เขาไม่เอาหน้าให้เห็นเขาเอาเขาเอานิ้วให้เห็น
ไม่นี่บอลไปหาแพลวไป อ้าวไม่มีแล้วนะไม่เห็นพี่พี่ตา
ไม่
ถูกยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ก็เจอวันเสาร์
มันจะอะไรทุกเครื่องเลย
ถ้าพี่ไปหาพี่นิดจะไล่พี่แบบนี้ปะ
หนูจะไล่ไปงั้นแหละหนูจะไปอะไรใครได้หรอก
นี
น้ำ
่
เครื่องสีแดงน้องเขาจะไปแล้วเดียวนะ
เอาเหรอ
เออเรียนพิเศษ ไปดูหนังงั้นไม่ต้อง
โอ้อยากดูเมย์อะเมย์ไหนเมย์ไหนอะ
ดูเรื่อง ดูเรื่องอะไร
เออเนี่ยไปพี่ไปด้วยได้ปะพี่ก็อยากดู
เฮ้ยไม่ดูแล้วมาเล่าให้ฟังด้วย
เอ้ยพวกเราไปไปด้วยกันหมดเลยเนี่ย ไม่ต้องรอ
ชาบูก่อน
ทำบุก็ได้
ไปกินชาบูก่อนประเด็น
ไม่คืออยากออกจากตรงนี้แล้วอะรอคลิปน้ำอยู่
แม่จะแม่จะไล่ออก
ไปไปไปไหนไปไหน
น้ำขอคลิปหน่อย
ใจเย็นๆสิตุ้ยหนุ่ยมาทีหลังจะเอาก่อนเลยต่อคิวเห็นไหม
ใช่ อันนี้ของใครเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลย
ต่อคิวตุ้ยต้องใจเย็น
ยังไม่ได้ถ่ายเลยดิ ยังไม่ได้ถ่ายเลยดิ
ยังยังยัง
เอาแกจะเอาปะ
วางไปยังเนี่ยยังไม่วาง
เอาไปเลยไปเลย
ใครวะ
ยังยังกล้องหน้า
อะไรอะไร
ๆเดี๋ยวแล้วมันของใครอ่ะ
กล้องหน้าพี่
นี่ของใครเนี่ยจัสตินบีเบอร์อะ
กล้องหลังถ้างั้นกล้องหลัง
จริงเหรอ
ไปหาแพลวไปหาแพลว
แกชอบกับเจบีเหรอ